เอาละครับท่านผู้ชม มาดูเที่ยวพิเศษ เป็นหน้าที่ของ ร่องน้ำสีแดง เทพเนรมิต เจอร่องน้ำสีน้ำเงินเรือศักดิ์ศรีทวีโชคร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้ เอาละครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าวันนี้ เป็นกำไรให้ทางเจ้าภาพก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่าเป็นเรือเที่ยวพิเศษครับทีมงานเราแถมให้ ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาเที่ยวท้ายสุดแล้วว่าสุดท้ายมาดูแต่ว่าใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเหลือเดียวที่เป็นธรรมดามีนะว่าเทพเนรมิตเทพเนรมิตเหลือที่พี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่วันนี้เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับพี่น้องจากสุราษฎร์ธานีศ.ศักดิ์ศรีทวีโชคใส่กันมาที่ที่ว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายชนะคนมาหนึ่งเที่ยวชนะมาคนหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามรอบแห่งการวัดใจใครแพ้ก็มีโอกาสรู้นะครับเที่ยวนี้ใส่กันมาไม่มีใครยอมกันแล้วเอาละเว้ยเอาละว่าเทพเนรมิตเจอกับศักดิ์ศรีทวีโชคห้ำหันกันมาที่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อไปใส่กันมาจะจะละจ้า
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วประเภทยาวใหญ่ใส่กันมาแบบเสดอเสดอหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูนี่ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเทพนรมิตกับศ.ศักดิ์ศรีทวีโชคใส่กันมาแบบแรงๆแล้วครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
ก็ถือว่าแม่ต่างคนต่างสู้ไม่ยอมหนีทีเดียวตั้งแต่เที่ยวแรกจนถึงเที่ยวนี้เอาแล้วไม่ธรรมดาต่างคนก็ต่างอยากชนะต่างคนต้องอยากได้ถ้วยเอาแล้วเริ่มเข้ามาเริ่มขยับเข้ามาเริ่มปีกันมาว่าไงว่าไงลองน้ำแดงเริ่มตะแคงสับมาก่อนแล้วเริ่มตะแคงสับมาสับมาตัดทันเลยมาทำอีกเรื่องหนึ่งเอาแล้วน้ำเงินพยายามเที่ยวนี้พยายามนี้พยายามขยับนี่พยายามขยับนี่พยายามขยับนี่แล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าระหว่างตัวตึงกับตัวเต็งตัวเต็งกับตัวตึงขยับไปก็ยังอยู่เทพเนรมิตกับศ.ศักดิ์ศรีศ.ศักดิ์ศรีกับเทพเนรมิตกูกีสูสีกูกีสูสีกูกีสูสีและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
อ่า อ่า อ๋อ เที่ยวนี้เป็นยังไงล่ะเธอ อ๋อต้องดูแล้วครับ ฝากไปยังกรรมการเส้นชัยด้วยนะครับ ก็ดูภาพช้า กรรมการเส้นชัย สุดหล่อทั้งหลายแหล่ เทพเนรมิตกับศ.ศักดิ์ศรีทวีโชคสุรินทร์กับสุราษฎร์ ยังกินกันไม่ลงครับรอผลอยู่ ก็บอกว่าเส้นแดงผ่าแปด ดูกรรมการแล้วครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี นี่ขนาดชิงสามสี่นะเนี่ย โอ้โหคู่นี้ อีกสามร้อยหกสิบห้าวันจัดให้ ครับตอนนี้เรือจบแต่ท่านผู้ชมยังไม่จบยืนเหยียดชิ่งนิ่งเลย รอฟังผล แต่ขอร้อง อย่าออกเหมือนงวดที่แล้วศูนย์ศูนย์
โอ้มันเป็นเหตุบังเอิญครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลอย่างเป็นทางสุรินทร์ ระหว่างเรือห้าสิบห้า ใบพายชิงสามสี่รอบที่สามระหว่างเทพเนรมิตแดง ศ.ศักดิ์ศรีทวีโชคน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับกรรมการ replay แล้ว replay อีก เป็นร่องน้ำ สีน้ำเงิน ศ.ศักดิ์ศรีทวีโชคเป็นฝ่ายชนะครับ